บ่ทันมา
แมน
แล้วแม่นหยังโคโมอยู่นี่
อ้าวมึงสิว่าหมาตีห่านี่บัดนี้
ข่อยบ่ทันได้ว่าเด้ล่ะแม่เจ้าน่ะก็ได้เนาะ
คันว่าขึ้นโคโมเขาบอกว่าเขียดจักเทียนะ
เออ เจ้าบ่ทันมา
กูบ่ทันมาเพราะว่าจังบ่เอากะตาสาเหตุที่กูบ่ทันมากูมาแล้วกูสิกลับขึ้นไปอีก
โอ้มาสัวข้าว
มาสัวข้าวกูว่าสิมาถามมึงฉันนี่ล่ะ
มาถามอีหยังแม่จ๋า
ได้คักๆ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 หวานใจ
เลขติแม่ เลขติ
บ่จะไปเว้ากับเลขมันกินกู3 งวด4 งวดแล้ว
ห่วยได้อีหยังดอกนี่แม่
ได้ผัวได้ลูกเขย
เอ้าได้ผัวได้ลูกเขยใจแม่เดี๋ยวนี้
กูไปมาแล้วกูไปถามเพิ่นแล้วเรียบร้อยแต่ว่ากูฟ้าวกลับขึ้นมาถามมึงนี่ล่ะ
มาถามคอย
ปีนี่มันปีหยังฉันนี่ลูกหลาปีหยังปีนี่
เอา เจ้ากะสิเจื้อบ่ได้ติเดี๋ยวนี้
บ่แล้วกูเฒ่าน้อง
โอ้ยปีเนี่ย67นี่ติ
เออปี67นี่
ปีนี้ปีมะโรงแม่ปีกายนี่ปีถอปีนี้ปีมะโรงเด้แม่
ชวดฉลูขานเถาะ
มะโรง
มาลงอีหลีติบาน
ห่วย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 จะมาห้องดังแต่แม่เดี๋ยวเนี่ย
บ่ห้องดังจังไดหวานอีห่ามึง
เป็นหยังเจ้าฝันดีติ
บ่ฝันดีฝันดีบ่ฝันดีกูก็ฝันอยู่เครื่องนึงอยู่
เออ
ได้คักได้คักรับรองเฒ่าตุนได้ยากกูจ้อยเป็นลูกเขยแท้บ้าบอกมาแม่ก็ดีใจหลายแท้
จะมาสิได้คักได้เนี่ย
ฟ้าวเตรียมตัวไว้โลดอีนางเอ้ยเพ่นเดือน4ผ่านมาแล้วอีนางต้องได้แต่งงานกินดองแท้แน่นอนได้หวานได้แท้ได้แท้ลูกหลา
บัดนี้ในตอนนี้โยมแม่เอ้ยพิมพ์มาสินเนื้อผู้ที่แม่เป็นเกลือหาทางเกลือนั้นบอกเล่าแม่ใหญ่เอ้ยยินคำว่าส่งพระเจ้าน้ำตาย่อยเม็ดเออไหลเด็กน้อยไม่เอ้ยน้องคงนั้นเป็นไม่บ่กามกายสิเป็นหินดินบ่กายเป็นลมอันไฟลมบ่เป็นน้ำน้ำเป็นน้ำเสียนเป็นเสียนเฮือนเป็นเฮือนออมเป็นออมหอมก็คงเป็นหอมทั้งสิเป็นอุ่นเอาอย่าไปเว้าให้เมื่อยค้าง แม่นางเอ้ย อย่าหมายคิดตั้งแต่สร้าง ระวังแยงเสียพางงวย ด้วยว่าสงฆ์องค์พระเพิ่นนั้นมีศีลแก้ว คนละแนวคนละเนื้อ คนละเกลือคนละเค็ม คนละด้านคนละไฟ บาปนั้นเฮ็ดให้เจ็บให้ บุญนั้นเฮ็ดให้ซื่นซอย อย่าไปต่อยสิ่งบ่ควร แม่นางเอ้ย เฮาเป็นชาวพุทธล้วน อย่าไปป่วนทำลายสงฆ์ องค์พระศาสดา อย่าเฮ็ดกรรมสินำตอง เดินผิดของบ่ดีนา เดินผิดทางบ่ดีแน่ ลูกเห็นใจคุณแม่ แต่สิ่งแม่อยากให้ได้นั่นคือเบื้องบาปเวร เว้นสักน้อง เว้นสักน้อง ให้แม่เว้นอย่าเข็นโคกขึ้นภูเขาเด็กน้อย เอากับไผคนชาย ลูกบ่หมายเสียด้วยนา อันจับบวยตักน้ำ น้ำชาวนาสัญชาติไพ ลูกสิหมายจงใจ คันลองเห็นคกเตือน ยันคนเฮเบิ่งตระกูล เพิ่นเว้าเพิ่นอยู่วุ่นวุ่น ลูกบ่อุ่นกะใจหยัง หวังว่ามารดาเฮียมสิมักดีคือดาม อย่าเอาน้ำมาแทงเจียอกบุญตีสิปีปน คนสร้างทางไปสวรรค์ แม่นั้นสร้างบาปให้นั้นลงไม่ สู่อบายนั้นละนา อีแม่ น้อง แม่นางเอ้ย เจ้าเศร้าคิด เจ้าเศร้ากระทำกรรมซะแม่
แน่
แม่คิดดีแล้วติ เพิ่นยาคูเป็นสงฆ์ ไปจงปักใจอยากได้มาเป็นเขยจังไดแม่ เจ้าสังหาเว้าบ่แม่นนอบ่แม่นแนวทะละแม่
ว้าย อีลูกห่าตำปอดมันนี่แหม มันเป็นตาหน่าย
แซ่บเนาะ
อ่ะ บุญหัวของมึงปานนั้นตัว อะไรเนี่ย กูจ่อยเป็นลูกเขยแม่ ว่าแต่ปีนั้นแหม ปีมะโรงอีหลีบ่ เท่านั้นล่ะ คันแม่นปีมะโรงแม่สิฟ้าวออกไปวัดเดี๋ยวนี้ แม่มาถามจำนั้น แม่ถามจำนั้น ไปหยังจังฮ้องจังไห้ทั้งหัวกะลอกกะเลียแท้ มึงดีอกดีใจจะบ่สิได้ผัวนั่นน่ะ
บ่ ปีมะโรงนั่นล่ะแม่ แต่มะโรงนี่เพิ่นว่าเป็นปีน้ำงูใหญ่ ห่าบั้นตอดบอกไว้ตายเมี้ยนบ่เหลือเด้แม่ แม่เจ้าอย่าจะไปกวนเพิ่นยาคูเถาะแม่เอ้ย เซาเว้าเซาว่า มันสิเป็นบาปเด้แม่
โอ้ย อีปอบฟ้อนอ้อมมึงเอ้ย
จะแม่นปล่อยแซ่บเนาะ
มากระดอกกระเดียดจังหั่นเนี่ย อยากได้มันสั่งบ่ดีหมกดีใจแต่เฮ้อ
เอา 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 แล้วแต่เจ้ากับปีมะโรงคักๆ ล่ะ สิไปไสอีกบัดนี้
กูก็สิออกไปวัดอีกตอนตะบัดเนี่ย
ไปหยังล่ะ
เดี๋ยวกะตากูก็ไปแจ้งบอกยาคูต่อเรามาบอกกูมาถามมึงแล้วว่าปีหยังก็ว่าปีมะโรง ไปถามหวานใจกูฟ้าวแล่นออกมาถามมึงนี่
มาซ้ำนี่ติ
มาซ้ำนี่ล่ะ
เอา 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 สั่นฟ้าวไปละแม่ ค่อยๆ ย่างเด้อ มันสิล้ม
แม่ไปละบานเอ้ย
เออ
เมื่อมารดาได้ทราบว่าปีนี้เป็นปีมะโรงแล้ว ก็ตรงแน่ๆ ไปสู่วัดเพื่อเรื่องเร่งรัดหาขวม เพื่อเร่งรัดในยาโคศึกขาเอามานางเป็นศรีภรรยา เมื่อไปถึงแล้วจึงพูดดอกเอ่ยเผยวาจาไปว่า ยาคูเอ้ย
เออ
โอ้ย ปีนี้ปีมะโรงแท้ ฟ้าวสึกขาโลดเดือนสี่เพ็ง
เอา
เมือบ่ต้องแก้บ่ต้องเองอีหยังดอก บายบายเที่ยงแม่บ่ต้มแม่บ่ตั๋ว เป็นพระต้องเว้ามีสัตย์มีศีล ปีมะโรง ปีมะโรง ปีมะโรง
บัดนี้ยินคำจาแม่ออกทอง ยาคูเหงาปานผ้าไก่ ฟ้าวออกเอ่ยเผยความใน ตอบสำเนาแม่ออกเฒ่า ผู้หมายได้เฮ็ดลูกเขยเด่นน้องเนอ ฟังก่อนเด้อ อ อกตุนเอ้ย ให้ขอเถาะอย่ามากวน
ไปหยัง ไปหยัง เว้าแล้วอย่าสับปรับนะ
เอา
อย่าตั๋วนะ อย่านะพระนะ
โอ้ย ขอให้นวลด้วยผงศีล อย่าสินวลด้วยผงแป้ง ถืกหรือแพงเอาแดงไว้ กะยังไคกว่าสีอื่น เป็นชาวพุทธอย่าได้เลือน ของขนานเพิ่นสาเอียง สิเป็นเบื้องบาปหนาหาเด่นน้อง อาตมานี้นาสิหมายมอบชีวังตายถวายองค์สัมมาศาสดาเพิ่นเหมิดสิ้น ตราบใดศีลบ่หมองคำอีกหลักธรรมบ่หมองมน ธรรมคำสอนทศพล 84,000 พระธรรมขันธ์ยังโจโก บ่หมายโค้งอวยใส่โยม ออกตุนเอ้ย ออกตุนเอ้ย สิว่าอาตมาต้มแม่นสิหลับบ่ตายโหง
ก็สิต้ม จังซั่นเว้าจังใด
ปีมะโรงก็คือตายดอกแน่ นอนอยู่โลงนาน เข้าใจบ่
ปีมะโรงคือตาย
เออ
แน่นอนคือนั่น
เออ
เอาจังตั๋วแต่หันบัดนี้
เอาบ่ได้ตั๋วได้แล้วนี่
เอาเว้าจังเว้าสิบ่สึกสมอง
เอา ก็ยังว่าปีมะโรงจังสิสึกยังว่า
เอาเว้าจังเว้าโลงตัวนี้มันโลงตัวไหนบัดนี้
อ่ะ โลงลอลิง
บ่แม่นโลงลอเลีย
บ่
โอ้ย มาตั๋วคักจังเนาะพระบัดนี้
บ่ได้ตั๋วกับพระเว้าปีมะโรงก็ยังบ่แม่นเป็นมะโรง บ่แม่นเด้
โอ้ เอาว่าไป
โอ้ย สิมาขันปีนี้ ปีมะโรงกะถืกนี้ ปี 12 ราศี อาตมาบ่นับเนื่อง ย้อนเป็นเรื่องแห่งพวกพราหมณ์ เพราะฉะนั้นขอบอกย้ำ โลงบ่แม่นมะโรงงู ฮู้สาธิลงที่จากาบแม่นตายดอกไว้เมียน อย่ามาเวียนกะตามถอน สาวนาดอนยังง่ายกว่า ทางสิสึกไปเป็นผัวสาวหวานใจลูกเจ้า อย่ามาเว้าให้เมื่อยค้าง เข้าใจซะขอบอกอ้างบ่แม่นพระพังตัว ฝากที่ว่ามายั่วกะบ่พอดี ลองหน้าที่ใส่ท่านเตือนบืนไตมายันตลอดสิมาลมบานจอดบ่เอาน้ำดอกนา อย่ามาเว้า ให้ป่วยใจนั่นละนาสาธโยมน้อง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 เข้าใจไปบัดนี้แม่ออกตุน
เอาเว้าจังเว้า
พระนั่นบ่ได้ตั๋วดอก
เว้าจังเว้า ยาคู่
เฮ้อ
ยาคู่ตัวหนูที่สนะ
เอายาขั้วบ่ได้ยาคู่บ่ได้ตั๋วเด้ ก็บอกแล้วเด้ว่าปีมะโลงอาตมาจังสิสึก
เว้าจังเว้าบ่เสือก นี่ละแม่ โยม เอ้ยยายชะลาเท่า เกาหัวยองแล้วเอิ้นดา โอ้ย พระบ่มีสัจจะกูมาสั่งแท้
เอา จะได้จังสิว่าพระบ่มีสัจจะกับพระนี่ตัวผู้เพิ่นรักษาศีลรักษาสัจจะแม่เนาะ
อีดอนอาล่างเป็นจังสี่
สิมาว่าไปแนวนั้นเดี๋ยวจะได้เดินให้แม่ออกก็ได้
พระคู่กลมเป็นจังสี่อยู่บ่ โอ้ย โอ้ยอาอ่องน้ำคุณคุณเสียดายเด้ เสียดายเขาที่ทรงเพียน ต้นบ่ยอมเป็นเนื้อให้พาฟักตามสำบายเห็นว่าหมายกะใจมากปานแห่งทรงบ่เป็นก่าว ระวังข่าวสิถึกมือเลี้ยงผืนเพ ถึกไฟจีบ่มีสัจจะแน่ตี ลูกผู้ขานอย่างได้อดสาเขียวออกวาง ถ้าคอยเบิ่งโลดทอเด้อ ยาคูเอ๋ยสิผิดหวัง เจ้าถ้าเบิ่ง
เป็นจั่งใดสิผิดหวังแนวใด
เจ้าสิหมายตาใส่ลูกผู้ใด
เอา
เจ้าสิไปมักผู้ใด เจ้าถ้าเบิ่งยาคู
เอา พระสิไปมักผู้ใดได้ กับผู้ถือศีลอยู่นี่ สิให้ไปมักผู้ใดเด้อ
เจ้าถ้าเบิ่งเจ้ากับข่อยไผสิดังกว่ากัน
เออ
รับรองดังแน่ทั้งเสียอย่างแน่นอน นิมนต์แม่น ออกบ่แค่พ่อน้อย สิคอยผ่านหมดทุกบาทย่าง ไปสิว่าเหตุผิดอย่างทางบ่ตุนบ่เงิดงอ อยากไปพ้อไงบึงไป เอาด้วยเล่ห์แล้วบ่ได้ เอาแนวใหม่ให้มันคือคน คันบ่ได้ด้วยมนต์คน คนด้วยคาถาต้องลงลงด้วยควายตูมเนี่ย มนต์อยู่ไปอีกโลดถอน นอนสำบายสัจจักวาง
โอ้ย กะบวชมานอนคักๆ เนาะ กะสิสำบายเลยเว้ยเนาะ
เฮ้ย ต้องพ่อไปงานใดงานใดดอนอล่างท่านตาศาสตร์กับหมอนน่ะน้อยเนาะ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 
เออ กะท่านมากับพระมาปูนอนเนาะ
โอ้ โอ้ย ท่านอาจารย์เอ้ย อีกบ่ดนพ่อขาต่าง ก็ได้จูงดอกมาบัดมันลามันอ่อนแฮง ยาคูเอ้ย อันที่คำไม่ออกแจ้งบ่แม่นแยงหักหวนส่ง บ้านนี่คงยินกับหูพวกหมู่คนเขาฮ้อง บ้านจานกวางฮู้จักบ่ องค์ใดมาล้วนบาทเหี่ยว
โอ้ย เจ้า มาสั่ง
เจ้าอยู่ไป
เออ
เอ้ย เหลือยาคูเพียงองค์เดียว คันหากหนีจากบ้านนี้มุมเบาเลย ฟ้าไงพาลง ก่อนสิกลับไว้โค้ง ขอแถมส่งอำนวยพร นิมนต์นอน
เออ
นิมนต์นอน
กะสินอนแย่งพญานาคให้มันแล้วอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย นิมนต์นอนให้เป็นสุขท่านดอเด้อลูกเขยแก้ว แม่เฒ่าขอลาแล้ว คันตกลงให้บอกข่าว สิบอกลูกสาวตัดผมร้อนไว้ถ้าบัดนั้นสาสิแต่งงา น
เอา
กูจาน
เออ
นอนคืดนอนอ่าน
เออ
นอนตองเบิ่งคักๆ
เออ
ยายตุ่นเว้านี่มันแม่นความเล่าบ่น้อ
โอ้
สิมานอนกินป่นกุ้งให้มันหยงอยู่เฮ็ดหยัง ไปกินลาบงัวซกเล็กสิบ่ดีติ
โอ้ โอ้
เสือกฉันเนาะ
โอ้ โอ้ย ให้พิจารณาก่อนกะซั่น
เอ้ย ท่านอาจารย์เอ้ย เอื้อนให้ฟังส่ำนี้นั้นบ่ไหวหวั่นคันนินทา ด่าโลดเด้อ ถ้าฟังจาตุ่นบ่เคอีหยังซ้ำแน่ กรรมกะกรรมยอมหมองเศร้า บาปกะหาวเน่ากะสร้าง เดินบ่สดมาคาทางบ่ยอมคืนไว้โกงต้องดันนา เลงเสนอนั่นละนา ยาคูเอ้ย มันเหลือใจ
มันเหลือใจคัก
โอ้ย ฝากไปก่อนเด้อยาคู
จ้า
ตุ่นโตนี้ขอขวยบ่อ้น
เออ
บ่จักสนเงินห้อยดอกนา เคิดพิจารณาให้ดีๆ
เออ
ซี้นตอนหนาปลาตอนใหญ่ เข่าเส้นหักผักเม็ดหนึ่ง แม่นไผเอามาส่งให้กินกะแม่นตุ่นนี่ตัวส่งให้อยู่ให้กิน
เออ ได้อยู่ได้ฉันนำแม่ออกตุ่นนี่ล่ะ
เคิดพิจารณาให้มันคักๆ
เออ
ผู้ข้าเมียละ
เอาไปซะเด้อ ออกตุ่นเอ้ย บัดเนี่ย
เมื่อความไม่สมหวังปรารถนาของยายตุ่นแล้วไม่อาจนิ่งดูดาย จึงรีบกลับไปสู่บ้านของตนเพื่อบอกเหตุผลให้ลูกสาวฟัง ในการนั้นแม่ใหญ่เอ้ย จักว่า
โอ้ย เป็นมาบ้านแล้ว โอ้ย สมาหน้าบูดมูยูมูยูแท้ วังเข้ามาแต่ที่แรกนั่นหน้าซื่นตาบาน
กูบอกว่าเก็บ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ดอกไม้เหี่ยวๆ
มาบ้านแล้วจะได้ถิ่มกะต่าไว้อยู่เตียงน้อย เข้าไปนอนอยู่ในเฮียนพุ้นแม่ใหญ่ นอนตั้งแต่ 2 โมงเช้ามาแต่จังหัน เที่ยงแล้ว ตะเว็นบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วบ่ทันลุกอยู่ แม่ข่อยก็ได้ ข้าวเที่ยงก็บ่กิน สมานอนคักนอนแน่อุบาทว์อุเบียแท้ อีแม่ข่อยก็ได้ สิปลุกอีแม่เบิ่งก่อนนะ แม่ แม่เอ้ย แม่จ๋า
จ๋า
เอาเจ้าจะมานอนคักนอนแน่แท้ นอนตั้งแต่มาตั้งแต่จังหันจะว่าฮอดบ่าย 2 บ่าย 3 แล้ว
จัก
มันบ่าย 2 แล้วเด้แม่ ยามใดเจ้าสิลุกเดี๋ยวเนี่ย
บ่ลุกหัวแม่ มันสิบ่าย 2 บ่าย 3 ตัว ข้าวกูก็บ่อยาก
เป็นหยังคือบ่อยากวะเถาะแม่
ผิดหวัง
ผิดหวังอีหยัง
ผิดหวังตัว
ผิดหวังแนวใด
ยาคูตั๋วกู
เพิ่นตั๋วว่า
เพิ่นว่าปีมะโรงสึกแท้ สึกแท้แน่นอน เพ็ญเดือน 4 กูไปถามดีๆ มะโรงนั่นผัดบ่แม่นงู
แม่นหยังล่ะแม่
โลงศพ
โอ้ย เพิ่นบ่ลาสิกขาลาเพศก็อนุโมทนานำเพิ่นโลดแม่ วัดเฮาเดี๋ยวนี้หาพระหนุ่มพระแน่นยาก มีแต่วัดหลวงตา มีแต่พระหลวงตา ดีแล้วแม่ อนุโมทนานำเพิ่นโลดแม่
สิโมทนาหยังล่ะล่ะเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็จักแม่เป็นจังใดดอก
เป็นจังใดเดี๋ยวนี้
แม่ออกมาแต่วัดจังว่าแม่นอนหมอบกูชูกูชูอยู่นี่ล่ะ
เออ
แม่ล่ะเป็นชิหนาวๆ ฮ้อนๆ จังใดดอก
เอา บ่แม่นเจ้าไข้ติแม่
อีหยังเกาะ
บ่แม่นเจ้าไข้ติ
ไข่ซั่นดอกอีห่า
โอ้ ติไข่นั่นล่ะ
ไข่มันซุ่มเขาทอดใส่เพลให้พ่อกูกลมดอกนั้น
เออ บ่แม่นเจ้าไข้ติ
แม่ย่านแม่ส่งไข้จักมันเป็นจังใดดอกล่ะเอ้ย
เอา แม่เจ้าคือบวมแท้แม่บัดนี้
จักจะมันกูฟกยาก็บ่จักดอก
โอ้
จักแม่นผู้ใดดอกเอาหยังมางุ้มหัวกู จะว่ากูนอนหมอบกูชู
ใส่ผู้ใดงุ้มได้เดี๋ยวนี้แม่เดี๋ยวนี้
กูบ่ฮู้งุ้มหัวกู กูบ่แนมบ่เห็นอีหยังอะ
โอ้ย ผู้ใดบ่มีหยังมางุ้มดอกแม่
บ่งุ้มจังได๋ โอ้ย โอ้ย
เอาแม่นหยังอีหล่ะบัดนี้
มันงุ้มมันข่มคอกูแม่
ไผสิงุ้มข่อยนี่แม่ จับเจ้าข่อยตัว
เอาออกทำไมกะละมัง
โอ้ย กะละมังใสบ่มีกะละมังแม่ ข่อยกำลังสิห่มผ้าให้เจ้า
ที่แม่หยังสันสองหน่วยใส่ข่ายอยู่นี่
โอ้ย คนละอันดอกแม่
โอ้ย บ่คือ บ่คือดอกหวานเอ้ย
เอาเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีแม่เดี๋ยวนี้
แม่เว้าอีหลีเด้หวาน แม่เว้าอีหลี จักเป็นแม่เป็นหยังตามืดตาฟาง บ่เห็นหงเห็นเฮียง เอาโลดพาแม่ไปหาหมอ
เอา ลุก ลุกจากหั้นมานั่งเก้าอี้เบิ่งแม่ เอาลุกเบิ่งแม่ เอาลุกเบิ่งดู
ลุกเบิ่งกะดู
ลุก ลุกเบิ่งมันหายงุ้มไป
บ่ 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 หวาน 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 โอ้ย
จ้าแม่จ้า
มันไปเอาถ้วยใหญ่มางุ้มหัวกู
โอ้ย ตาย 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 ข่อยว่าแม่นเจ้าเว้าเล่น บัดใดแท้เจ้าเว้าอีหลีติแม่
แม่เว้าอีหลีลูกหลาน
แม่เอ้ย ถ้าหวานจักวางจักคาวเด้อ หวานสิไปเอิ้นเพิ่นยาคูออกมาเบิ่งอาการเจ้า จักสิเอิ้นผู้ใดมาซอย เอาเพิ่นยาคูนี่แหละแม่ อยู่ใกล้
ๆ มึงคือว่าพากูไปหาหมอ มึงสิได้ไปตายหาพระพุ้นน่ะ
เอา หาแม่นโรคกรรมโรคเวรซะละแม่ ถ้าหวานจักคาวเด้อแม่เด้อ โอ้ย บ่ได้ดอกแม่ใหญ่ อีแม่ข่อยมาตะวัดตะวา อาการบ่คือเก่า ว่าแล้วสิไปวัดไปวาเบิ่งก่อนดอก คุณอาจารย์เอ้ย แม่นอยู่วัดอยู่ แม่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ หวานมีแนวเดือดร้อน หวานมีแนวบ่สบายใจ
แม่นมีหยังน้อแม่ออก
อาจารย์เอ้ย นิมนต์ไปเบิ่งแม่ผู้ข้า แม่ตุ่นของผู้ข้าแน่ ตอนนี้บ่สบาย ตอนนี้นอนเพ้อนอนป่วงอยู่
เอา
เพิ่นยาคูนิมนต์เข้าไปบ้านไปเฮือนจักวางจักคราวแน่ผู้ข้า
มาสร้างว่าแท้หวานใจเอ้ย มื้อเช้าลาวคือว่าลาวอยากได้ลูกเขยหลาอยู่ บ่แม่นลาวสิตายก่อนสติหวานใจ
โอ้ย จักว่าเป็นจั่งใดล่ะ นิมนต์ไปเบิ่งแน่ถอนผู้ข้า แม่ผู้ข้านั้นป่วย เพ้อบ่นฮ้องลำพนลำพันเด้คุณอาจารย์เดี๋ยวเนี้ย
ห่วย
ปะปะนิมนต์ไปแน่ผู้ข้า
ห่วย เซา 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 อย่าสิมาเว้าแนวนั้นแนวนี้ แผนพอส่ำนี้อาตมาฮู้ทันอยู่ดอก
แผนอีหยังอาจารย์
มื้อเช้าแม่เจ้าก็ออกมา
ผู้ข้า
บัดนี้เจ้าก็ออกมาอีก แม่มาแล้วบ่แล้วยังให้ลูกสาวมาอีกสติ ไป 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 ไป
ผู้ข้า
สิไปไสก็ไป อย่าสิมาเว้าอยู่นี่ เฮฟ้าวไป
เว้าอยู่นี่บ่เสียใจลูก บ่เสียใจเต้า บ่เสียใจหวาน หวานบ่ได้เป็นจั่งซั้นเด้คุณอาจารย์ แม่หวานป่วยอีหลีเจ้าค่ะ
ห่วย สั่งมาเว้าเป็นตางึดเป็นตาหน่ายแท้ เอ้า
บัดนี้ ยินคำจาแถลงตาน ยินคำจาเฉลยเว้าแถลงการเว้าเสียดใส แม่ใหญ่เอ้ย หวานใจก้มหน้าให้ได้ฮ้องกองน้ำตาเด็กน้อย
แม่มาเว้าแล้วลูกสาวมาให้ต่อ
ทอกน้องท่านเจ้าข้าเล่านั้นบานตั้งแต่เล่า
ตั๋วพระเบิด ตั๋วพระเบิดเฮือนบ่เฮือนนี่
แม่นตั๋วฉันนั้นเสียเว้าห้ามท่านทัดจากเพียงใด ลาวบ่ฟังความหวานใจทอเม็ดงาขาเดียนลา ถือเรื่องราวทั้งหมดนั้น ลาวนั้นเป็นคนก่อ ซึ่งว่าแม่ขาดพ่อมันกะพอส่ำนั้น พระคุณท่านอย่าเกี่ยงสาม สงสัยดินและฟ้าสิลงโทษให้ลาวเจ็บ บีบกำมับทับเล็บผู้ก่อกรรมกระทำชั่ว ตัวอีฉันขอวันน้อมมนต์ไปดูพวกสัตว์ซ้ำ ไปตัดเวรดัดกำเนียง ให้มารดาผู้ข้าแน่เด้อเจ้าท่านพระครูอาจารย์เด้อ
ว่าจังใด
หวานใจเสียนว่าวุ่นบ่จากที่นั้นทั้งหน โปรดดูตนผู้หญิงพลอยหาเมียตายยันเป็นผา ที่มารดาผิดไปนั้น ขอรับแทนหมดทุกสิ่ง ลาวนั้นบาปจริงๆ มือถือสากปากแก่นมัน ปากถือมันว่าแก่นศีล เมื่อลาวหายนั้นสวงสิ้น ฉันสิแอ่ววอนมารดา ให้สมอายุยกอันโทษท่านทวินน้อม ขอแต่จอมผู้ศีลสอยผู้เมตตาตั้งเที่ยง โปรดสงสารผู้ภัยเมือง สาธุชนแน่ทอนนาอย่าหมายขา เต็มฝ่ายเดียวนั้น